สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ ป่ะ วันนี้มีเมนูแก๋งคั่วไก่ครับ วันนี้จะแก๋งคั่วคล้ายๆ ห่อนึ่งนะครับ มันก็อย่างเดียวกั๋นเนาะ คล้ายๆ ห่อนึ่ง แต่เฮาบ่เอาไปนึ่งบ่ได้นะครับ นี่ ปัดโธ่ โถ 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 ครับ ได้ไก่มาล้างไก่เรียบร้อยครับ อันนี้เครื่องในแจ้ฟรีซไว้ครับ แจ้ไว้หั้นก่อน มาเตรียมเครื่องเตรียมพริกก่อนครับ ก็จะมีอย่างเงี้ย เครื่องปรุงก็พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ กะปิ บะแลบเหีย แก่นหอมป้อมเหีย บะแคนเหียนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลยครับ เอาทุกสิ่งทุกอย่างครับ ใส่ลงจ่งไปในครกครับ ครกหลวงๆ ใหญ่ๆ หน่อยวันนี้นะ <laughs> อันนี้ก็จะใส่ไป แล้วก็อันนี้ใส่เกลือฮิมาลายันซ้ำนะ พอดูครับ ดูครับ สุดยอด ไป วันนี้เฮาจะต๋ำก่อน ต๋ำเครื่องต๋ำพริกหื้อมันเข้ากั๋น หื้อมันเลียกๆ ก่อนครับ โอ้โห หอมโซ่นะครับ เครื่องสมุนไพรนี่ครับ พริกเลียกเรียบร้อยครับ อันดับสุดท้ายก็จะเอาหยังก็กะปิ นี่กะปิใส่ลงไปนะครับ นี่เพิ่มความหอมนะครับ ใผมักฮ้าชอบฮ้า เดี๋ยวเฮาก็เติมฮ้าลงไป ต๋อนตี้เฮาคั่วเฮาปู๊นนะครับ นี่ ไป เรียบร้อย น้ำพริกเตรียมไว้ละ น้ำมันลงไปเหียน้อยครับ ไป ชั่วน้ำพริกเหียโต้ครับ พอดู ท่านผู้ชม กลิ่นมันตึงหอมโซะๆ มาเลยนะครับ เอาจ๋ามฟัดฟัดฟัดเลยครับ นี่ต๋อนคั่วนี่ ดูครับ เรียบร้อย ไป เอาไก่ตี้เฮาเตรียมไว้ครับ ลงไปคั่วก่อนนะครับ คั่วไก่หื้อมันแข็งๆ แห้งๆ ก่อนท่านผู้ชม เอาหื้อมันแบบบีบน้ำออกมาสักหน้อยนึ่งก่อนนะครับ บีบน้ำเลือดน้ำคาวออกมาครับ เนี่ย หลังจากนั้นเฮาก็นี่ครับ เติมป๋าฮ้าลงไปเหียสักปากนึ่งครับ คั่วตวยกั๋นนี่ครับ มันตึงกลิ่นหอมโซ่นะครับท่านผู้ชม ดูครับ ในเมื่อมันแห้งลงไปก็น้ำล้างครกครับ ขาดบ่ได้ครับ กำนี้ก็เอาเครื่องในนะครับ ตี้เฮาเตรียมไว้ก็มาคั่วลงใส่ตวยกั๋นเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวมันจะได้สุกพร้อมๆ กั๋นไปนะครับ โอ้โห วันนี้เครื่องในจัดหนักจัดเต็มครับ นี่ก่อนอื่นก็จะมาปรุงอันหยังก็รสดีลงไปเหียน้อย แล้วก็น้ำป๋าลงไปนะครับ เต้าเพิ่มความหอมนะครับ เต้าดูสุดยอด นี่ ไก่สุกแล้ว เครื่องในสุกแล้วนี่ครับ เอาบะเขือ แล้วก็อะหยังก็บะแข้ง แล้วก็ถั่วฝักยาวครับ ลงไป อันหมู่นี้มันสุกยากหน้อยนะครับ นี่ ใส่ลงไปก่อนเลยนะครับ นี่ใบมะกรูดลงไปเหียน้อยครับ หอมโซะนะครับท่านผู้ชม เพิ่มความหอมเข้าไปครับ เดี๋ยวรอผักตี้หมู่นี้มันสุกสักหน่อยแล้วก็นี่ครับ อันนี้ยอดบะน้ำแก้วนะ ใผมีผักหยังก็ใส่ลงไปนะครับ นี่ วันนี้ผมอยากยอดบะน้ำแก้ว ยอดฟักทองก็ใส่ลงไป อันนี้ก็ผักแคบนี่ ผักแคบหรือว่าตำลึงนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็อันนี้ผักชี อันหยังก็ผักชีฝรั่งเนาะ หอมป้อมเป้อบ้านเฮาเนาะครับ นี่ <laughs> ปิดท้ายตบท้ายด้วยข้าวคั่วนะครับ นี่ขาดบ่ได้ครับ แก๋งคั่วนี่มันต้องมีข้าวคั่วครับ จะไปใส่น้ำนักครับ นี่มันจะเหนียวข้าวคั่ว ถ้าเอาไปนึ่งนี่เนี่ยเป๋นห่อนึ่งนะครับ นี่อย่างเดียวกั๋นนะเนาะ ผัด โอ้โห ครับ ความสุดยอดของมัน หอมโซ่ครับ เหนียวตุ้ยๆ นะครับ นี่ ไปปิดท้ายด้วยผักจีต้นหอมโรยหน้านะครับ นี่ตักเสิร์ฟแล้วครับ นี่ลองไปเยียะไปทำกั๋นผ่อนะครับ แก๋งคั่วไก่ครับ ง่ายๆ ครับ สวัสดีครับ